จอย MOBA มาแล้วกับ 2 เซตสุดคุ้ม โปรโมชั่นแถม iJoystick และ Feeling Mini 1 คู่ ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
เอามันเอากันเลยครับ จังหวะนี้คูดาวเปิด skill เรียบร้อย1 2โอ้โห พระเจ้า นี่ โหดปะล่ะ skill ในวงกว้างนะครับเปิดลด cooldown โอ้โห ใช้ skill รัวๆเลยเมื่อกี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ BasterST นะครับ วันนี้เรามาเล่น Lauriel นะครับ เป็นตัว mage assassin นะครับ เราจะมาเล่น ในฉบับของ เซิร์ฟ beta นะครับ ยังไม่ได้เข้าไทยแต่อย่างใดนะครับ แต่น่าจะเข้าเป็นตัวต่อไป ต่อจากมูราดนะครับ ดูว่าจะโหดไหม ได้ข่าวว่านะฮะตัวนี้สามารถใช้ skill รัวๆไล่ได้นะครับ เวลา combo ใส่กันเนี่ย มันสามารถ กด skill 2รัวๆได้นะครับ ดูเหมือนจะโหดน่าดูนะครับ ตอนนี้เราเจออ้าวครับ ดูเหมือนจะ เหมือนกันด้วยนะฮะ ทางด้านแบทแมนก็มีนะฮะแร็กก็มีนะฮะมีเหมือนทีมเราทุกอย่างนะครับ แม้แต่ skill นะฮะในการใช้ gank กันก็ยังมีเหมือนกันนะครับ skill ระเบิด3อัน ฝั่งนู้นก็มี3อัน <laughs> นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะอาจจะเป็นพรหมลิขิตนะฮะ ที่ได้มาเจอกันอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอเข้าเกมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ทีมเราก็ไปนู่นเลยฮะ lag นิดนึงนะครับ มาครั้งแรก เราเป็น Lauriel นี่ครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวียดนามนะ beta เวียดนามนะสำหรับใครที่บอกว่า มาขอสมัครแล้วนะ แต่มันไม่ได้ มันน่าจะปิดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเปิดอีกทีผมก็จะแจ้งนะฮะ จะแจ้งไม่ได้แจ้งทางYouTube เองนะครับ ข้างบน อ้าว ไอลิงว่ะ skill 2เรายังไม่ได้นะ skill 2เป็นการพุ่งนะฮะ เราอัพ skill แรกก่อนนะครับ เป็นการทำลายในวงกว้าง เอาลิง first blood ไปเลย skill 2นี่นะฮะมันพุ่งไปนะแล้วก็อย่างนี้นะฮะ ปล่อย3เม็ด ว่าไงแพนด้าตายไหมเรียบร้อยนะครับ มาครั้งแรกฮะ1นาที53วินะครับ เราได้ไป2ตัว ถือว่าเป็นโอกาสดีของเราเลยนะฮะแบทแมนขึ้นมาว่ะ โอ้โหแบทแมนมา อ้าวโดนซะงั้น โดนโอ้โหปล่อย skill ผิดครับจังหวะนี้เสร็จแบทแมนไปเลยเรา ไม่ระวังนะฮะ เพื่อนจัดว่ะลิงทุบนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นยากนะ ผมก็เพิ่งเคยมาเล่นเองเนี่ยฮะ ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้น skill ก็เหมือนกันน่ะ ไง ตัวก็เหมือนกัน จังหวะนี้ skill 2 skill 3ระเบิดเรียบร้อยครับ เป็นการ combo ที่โหดมากๆ เราได้ ulti เลยนะครับ นี่ เป็นไงล่ะ แบทแมน โอ้โห ulti ดูเหมือนจะเป็นวงกว้างนะฮะ แล้วก็ทำให้ ตัวเนี้ย ถ้าเปิดวงในวงกว้าง แล้วต่อสู้ combo ใส่กันเนี่ย ตัวนี้ถือว่า cooldown เร็วมากๆนะครับ จังหวะนี้เปิด นี่ combo ดิ จังหวะนี้เสร็จไหม เรียบร้อย เสร็จแร็กหมัดเพลิง เราช่วยเพื่อนไป1ตัวนะครับ เปิด combo ถือว่าโหดมากเลย แต่สีอย่างนะฮะ เล่นยากไปนิดนึง เราต้องฝึกกันอีกนานนะฮะ โหดแน่นอน ข้างล่างว่าไง นี่ ulti ทีเดียวนะฮะ แร็กหมัดเพลิง เป็นตัวที่ผมชอบเล่นในเซิร์ฟไทยมากเลยนะครับ 3ตัวเอามังกรไหม เอาถอยก่อนเพื่อน มันอยู่นอกวง มา เอาก็เอาว่ะ เอาแร็กจะตายครับ ถอยดิ ถอย ไม่ถอยครับตายไปเลย เราได้มังกรไหม นี่ครับ ลิง ลิง ระเบิด โอ้โห โอ้โห แพนด้ามา ลิงไม่ตายครับ เพื่อนมันมาช่วยทันนะครับ มาทั้ง3เสร็จนี่อย่างเงี้ย แรกมา skill 2 ulti เลยลูกนี่ เรียบร้อยครับ เสร็จแร็กหมัดเพลิง เราไปช่วยเพื่อนครับ รอก่อนเพื่อนกำลังไป แบทแมนถอยมาแล้วนะฮะ แพนด้าเหรอ เสร็จแบทแมนไป เอาเสร็จเราครับ skill 2นี่ถือว่าดีมากเลยดู เอาดิ เอาดิ เอามาดิ เอามาดิ อย่ารอด อย่าให้มันรอด นี่ครับ เสร็จแบทแมน เอามันเว้ยลิง เอามันเว้ย เรียบร้อยลิง ลิงก็ตายเหมือนกัน นะครับ แต่ลิงก็ฆ่ารูเรียลได้เหมือนกันนะฮะ ผมก็งงมันชื่ออะไร มันน่าจะชื่อรูเรียลนะครับ รูเรียลใช่ไหม ตอนแรกก็เรียกเป็นรูเออร์ นี่ครับ แบทแมนมาดิ ต้องระวังนะฮะ skill แบทแมนแรง อ้าว จังหวะนี้ปล่อย ulti ไม่ทันครับ มันเข้าใกล้เราเกินไป นี่ครับ ulti มันจะเป็นวงกว้างนะฮะ แล้วก็ ถ้าคนใช้เป็นเนี่ย หรือเซียนเนี่ย มันจะปล่อย skill รัวๆเลยนะครับ ขนาดแบบรูบูอะไรแบบนี้จัดการตัวนี้ไม่ได้นะฮะ 1-1 อะไรแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ cooldown เร็วพอสมควรนะครับ ทันใจเลยอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ต้องกดเร็วๆหน่อยนะครับ ใครเซียนก็รอได้เลยนะฮะ อาจจะต่อจากมูราดนะฮะ 60% ผมกะนะฮะ อาจจะต่อจากมูราด ผมก็น่าจะซื้อ แพนด้ามาว่ะ แพนด้า โอ้โห จังหวะนี้ ว่าไง ถอยก่อนว่ะ มันหนืดเหรอ มาดิ แบทแมนมาช่วยหน่อยลูก เอามัน เอามันดิ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแบทแมนไป เจ้าแพนด้าอ้วน ทีมเราได้เปรียบนะครับ ถึงจะตัวละครเหมือนกันแต่ถ้าเล่นดีได้เปรียบแน่นอน มังกรยังไม่มีใครไปตรวจสอบนะฮะ ฝั่งนู้นก็คงไม่น่าจะเอานะ อยู่คนเดียวเหรอ หนีไปไหน ตรงนี้ซุ่มเหรอ ชอบซุ่มครับ จะหนีไปไหน เอาทุบอ่ะ เรียบร้อย นี่ครับ เสร็จลิงไป ตรงนี้มีแร็กนะฮะ คิดยังไงแร็กคิดยังไง คิดยังไงมันอยู่คนเดียวเหรอ ไม่ได้นะครับ มันเร็วผิวเกินไปนะฮะ เจ้าแร็กเนี่ย คนเล่นเป็นอาจ จะดีหน่อยนะฮะ เราจับมันยากหน่อย ตรงนี้มี4นะฮะ พวกเรา เอาละครับ จังหวะนี้เราจะเอายังไงกัน ใครจะเปิดก่อน โอ้โห แบทแมน เอามันเอากันเลยครับ จังหวะนี้ cooldown เปิด skill เรียบร้อย 1 2 โอ้โห พระเจ้า นี่ โหดปะล่ะ skill ในวงกว้างนะฮะ เปิดลด cooldown โอ้โห ใช้ skill รัวๆเลยเมื่อกี้ แต่กดไม่ทันนิดนึงนะครับ ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งชนะลูก มันกำลังมันเลย นี่ เรียบร้อย นี่ เป็นไง แร็กเหรอ โดน skill ระยะไกลไปนะฮะ skill 2พุ่งไปแล้วก็ปล่อย3จุด มา แพนด้าเก่าอ่ะ แพนด้าแม่งเกิดวะ ถอยก่อน ใจเย็นลูก มา แบทแมนเหรอ มา เรียบร้อยเสร็จลิงไปกระโดดทุบ เราช่วยเพื่อน10เลยนะฮะใจเย็นเราหิวอ่ะ มาดิ มาดิดู skill cooldown ครับดู skill cooldown โอ้โหถ้านอกป้อมนี้พอได้นะฮะดวลกับแบทแมนนะฮะ ดู เสร็จทางด้านของ Lauriel นะฮะ shutdown มา แพนด้าเปิดเลยนะฮะจังหวะนี้ เอาดิ เราไม่ได้สักตัว เอาดิเอสเลยนี่ฮะแพนด้าแต่ก็ตายตายแหงเสร็จมัน ถอยจังหวะนี้ ไม่ทันจริงๆว่ะ เอามันลูกนี่แป๊บเดียว แพนด้านี่โดนกรงเล็บแบทแมนเลยนะครับ โดนแบทแมนตีหมัดเลยดู นี่เรียบร้อยเสร็จไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ไงลิงฝั่งนู้น ออกมาไม่ได้นะครับเรากดดันอยู่ ใจเย็นครับ ใส่กันมาแพนด้ากับแบทแมน เรียบร้อยนะฮะแฮตทริกแพนด้า เอากันมันว่ะ ทีมผมแม่งมันนะครับ เอาเลยพวกเอ็นเลย จังหวะนี้ก็ชนะไปนะฮะถือว่ามันมากๆเลยนะครับ นี่ ทางด้านของแบทแมนนะฮะได้ MVP ไป ตัวนี้ก็ถือว่า cooldown เร็วนะฮะ